สวัสดีครับพบกับเกม Cry of Fear
ไม่มีรายการ
เกมชื่อดังนะฮะ
ในกรายการไม่มีเลย
เกมหลอนเขาว่าเกม อุ้ย โอ้โหโอเคเราเข้าประตูนี้ไปนะฮะ น่ากลัว
ไม่ได้ไกลขนาดนี้
โอ้ทางตรง
จะไปย้อน
ทางนี้ดีกว่าฮะ ทางนี้ตัน อ่า โอ้ย โหโคตรเสียว เขาว่าเกมนี้เป็นเกมที่สุดหลอนแล้วนะฮะ เฮ้ย โค้ก โคลาโคล่า เอ้ย โคคาโคล่า
ชื่อดัง
เอาแล้วนะฮะ บี โอ้ ในเมือง ฟัก เสียงอะไรเอ่ย โอ้โห น่ากลัวนะครับ ใครเขาตีวะ อันนี้อะไรเนี่ย username enter username กับ password นะฮะ ต้องไปหา password เฮ้ย ใบไม้ร่วง ต้องมาหา password ข้างบนนี้มีไหม เอ้ยนี่ไง
ไร
โอ้จะจำได้ไหมเนี่ย C O N F U S C C หรือ C อันนี้ D D U C O N F U S E D U S E R โอ้โห
S C R หรือยัง M
ไปเอากระดาษมา
เฮ้ย นั่น มันขึ้นข้างล่างเลย
ไปเอากระดาษอะไรอันไหนมันรหัสเนี่ย J U N E S U M M E R โอ้เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวสักครู่ สักครู่ สักครู่ ขอจำก่อนนะ ไม่รู้อันไหนมันจะพาร์ท อันไหนมันจะ username เนี่ย
เฮ้ย
อันนี้อาจจะเป็น username ก็เป็นได้นะฮะ J U M N J U N E S U N
ไม่
จุด summer อันนี้อาจจะเป็น username ก็ได้นะฮะอ๋อ พอเราปลดล็อกแล้วอาจจะมีวิญญาณอยู่ก็เป็นได้ ทางที่เรามันต้องไปอ๋อทางไหนวะทางนี้
ของ
ฟักฟักฟัก แล้วคนมันหายไปไหนกันหมดในเมือง โอเค อะไรนะยูเอาละฮะกว่าจะ ได้แล้ว ต้องมาลองกันอีกที C O N F U
วัยรุ่นเลย
S E D U S E R อ่ะแล้วก็ J U N E S
ยู เอ็ม
U M M E R มันไม่ใช่ N น่า อะไรเลย แล้วได้ยินเสียงอะไรไหมคะ จิวหกสามสองหนึ่ง เดวิด
แล้วไงต่อ
ปิดเครื่องปิดเครื่อง จิวหกสามสองหนึ่งเดวิด อุ้ย โอ้โห คุณผู้ชมครับ เห็นไรไหมครับ สงสัยมันแอบ มันแอบเข้าไปในรถแล้วนะฮะ มันต้องไปทางไหนต่อเนี่ย หรือว่าทางเก่านะ โอ้โห หลอนฮะ หลอน เฮ้ยเฮ้ย ติด
หลอน
นี่มันทางเก่านี่หว่า
นี่ทางที่เราไป
อ่ะ ทางไหนวะ อ่า แล้วก็ อ๋อ หกสามสองหนึ่ง รหัส ไอประตูนู้นนี่เอง เราต้องเจออะไรแน่เลย นี่ไงรหัสของประตูนี้ อะไรเนี่ย หก สาม สาม เดี๋ยว
แล้วมันเจ็บ
สาม หก เอ้ย เจ็ด ห้า หก สาม สอง เฮ้ย
ไปใช้หน่อย
ฮูจู เราสามารถใช้ไฟฉายได้นะ เอาแล้ว เฮ้ย
มีดรอเลย
ไม่ ตรงนี้จำได้ว่ามันต้องมีเลื่อย ดูของพี่เอกมานะฮะ ไม่ไม่เราไปทางนี้ก่อนนะ ล็อก อ่ะเราไปฮะ อุ๊ย บีบี ลุกเดอะไหวหันไปทางขวา หันไป โอ้ยู อ่ามีคนบอกทางให้เราฮะ เอ้ย มีคนเปิดประตูให้เรานะฮะ save save ดิ เอา ขอจบคลิป ก่อนเพียงเท่านี้ <laughs> ขอต่ออีกหน่อยนะ มันมันเหลือเกินฮะ พลังงานนะ อุ๊ย ในนี้อาจ อุ๊
อ่ะ ดูหน้า
หน้าขนนิ่งมากอะ มีอะไรอยู่ข้างหลังฮะ ฟักเลย สงสัยเป็นช่างนะ ช่างประปาแถวนี้ อุ๊ย อุ๊ย สตาร์ อือโอ้ช่างประปาหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย มาดิ หรือจะเอา หรือจะเอา อุ๊ย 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 โดนฟาดหน้า เรียบร้อย
What the hell? Who was he?
แค่นี้ก่อน
I, I gotta call.